เมื่อวานนี้เรามีรายงานเรื่องการ์นาโช่เขากดหัวใจแล้วกดเอาหัวใจออกละกด
อืม
ไม่ได้กดไลค์ละ
ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นบอกเทนฮากเตรียม จัดการ
เขาบอกเป็น internal เป็นการจัดการภายใน
เหรอ แล้วสื่ออย่างสื่อไหนนะเนี่ย
อันนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับ
อ๋อเหรออ๋อโอเคนึกว่าอารมณ์แบบเดอะซันอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ใต้โต๊ะทำงานเขา
ครับ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ก็ อาจจะเป็นไปตามคาดนะครับ หลังจากที่อเลฮานโด การ์นาโชไปกดข้อความถูกใจมาร์คโกบริดซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ที่เขียนวิพากษ์วิจารณ์เอริกเทนฮากนะครับว่าคุณโยนนักเตะ ไป under the bus คือเหมือนก็ไปแขวนให้โดนเขาด่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าอายน่า disgrace นะครับซึ่งการ์นาโชมีคนไปเห็นข้อความว่าเขาไปกดไลค์นะครับก่อนที่จะเอาออกนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสื่อท้องถิ่นครับอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งก็บอกว่าเทนฮากเตรียมลงโทษ
อ่า เออ ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะว่า ไอสิ่งที่เขาวิจารณ์เนี่ยเขาก็บอกเหตุผลด้วยนะอันนี้คือวงในเขาน่าจะไปคุยมาบอกไม่ลงมาช่วยเกมรับเลยแต่ว่าจะให้พูดตรงๆแบบนั้นก็ไม่ได้
ค่ะ
นี่ก็คือพูดอ้อมๆแล้ว เขาก็พยายามที่จะบอกกับนักข่าวนะครับซึ่งมันก็ไม่ควรที่จะไปแสดงออกแบบนั้นนะจริงๆแค่อ่านแล้วก็ผ่านไปก็ได้นะครับ
อืม
การลงโทษตรงเนี้ย เขามีการพูดว่านัดต่อไป ที่จะเจอโคเวนทรีเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเลยนะฮะ
เหรอโอ้โห
หรืออาจจะโดนอ่ะเป็นแค่
โอ้โห
drop เป็นตัวสำรองก่อนมีชื่อแต่ว่าก็น่าจะได้นั่งบน
อ่าอ่าอ่า
bench นะครับ
อู้แต่จริงๆอ่ะก็คุยกันภายในเอาจริงเรื่องเนี้ยไม่ควรหลุดออกมาให้นักข่าว
ครับ
เลยนะสมมุติถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะเออรู้แต่ว่า
อันนี้คาดการ
แต่ถ้าเกิดไม่มีเป็นชื่อสำรองหรือไม่ได้ลงจริงเนี่ยมันก็
ครับ
ถูกไหม
แต่มันเห็นแล้วไง
ถ้า
มันเขาเรียกว่าทั่วโลกเขาเห็นไม่คุยเดี๋ยวมันก็เห็นแล้วไง
อืม อืม ก็จริงก็ใช่
ว่าคุณไป
นะคะ
โหพี่เนี่ยไม่ต้องพูดรายการอันนี้เราพูดตรงๆรายการนี้เลย แมนยูถ้าไม่ทำแบบนี้นะไม่ต่างกับเชลซี
คุมไม่ได้
เด็กพวกนี้มันเด็กเจนใหม่
คุมไม่ได้ อืม
ถ้าไม่แบบแรงไม่ขืนนะ คือมันก็ต้องยืดหยุ่นนะ
อืม
พ่อเป็นตามตรงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใคร เพราะว่าการโชคปีนี้ก็ดีมาก เอาตามตรงการถอดเขาออกเนี่ย ในฐานะของโค้ชเนี่ยก็คงมองหลายมุมจริงๆแหละ
อืม
ถ้ามันหลุดออกมาว่าโอ้โหแกไม่ได้ช่วยเล่นเกมรับดาโลมันตายอยู่แล้วนั่นน่ะเขาก็มีเหตุผลใช่ป่ะแต่ว่าการที่ผู้จัดการทีมวิจารณ์ตัวนักฟุตบอลเองอ่ะถ้าแข็งจริงจริงๆก็ไม่ต้องวิจารณ์ก็ได้
อืม ค่ะ อืม
นะเราพูดกันแบบสองมุมอย่างเป๊ปอย่างเงี้ย เขาเคยคุมมา 6-7 ปีเขาหลุดแค่ครั้งสองครั้งเองนะ
อืมก็จริง
พูดเขาเป็นฟิลิปอ้วนใช่ไหม
ใช่ใช่
นอกนั้นนี่คือเขาแทบจะไม่เคยพูดถึงตัวคนเลย
ใช่
นะซึ่งตรงเนี้ยมันก็ แมนยูไนเต็ดตอนนี้ยังเป็นทีมที่ยังกลางๆอยู่ยังไม่สามารถที่จะ ผู้จัดการทีมบารมีมากขนาดนั้นหรือว่านักเตะเอง จะดูมีวินัยนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้
อืม ค่ะ
โอกาสที่จะ โดน drop ก็มี นะครับล่าสุดของการ์นาโช
ใช่ แต่ทีนี้มีข่าวแรชฟอร์ดนิดนึงค่ะ ก็ทางแรชฟอร์ดมีข่าวกับเปเชตลอดเวลา
ครับ
นะว่าทางฝั่งเปเชอยากได้มากๆนะคะ แต่ทางเดอะซัน เดอะซันเนี่ยข่าวซื้อขายย้ายทีมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะต้อง เชื่อถือได้ไหม
ถ้าชื่อซื้อขายน้อยนะ
ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นแบบถ้าเป็นแบบเรื่องของแฟนใหม่แรชฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอ
น้อยน้อยมาก ครับ
สายนั้นแต่เนี่ยคือเขาบอกว่าเดอะซันรายงานบอกว่าจริงๆเปเช่ไม่เคยที่จะสนใจแรชฟอร์ดนะคะและนักเตะเองก็ไม่ได้อยากย้ายจากโอลด์แทรฟฟอร์ดคือไอ้นักเตะไม่อยากย้ายเนี่ยก็เข้าใจได้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้กับแรชฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะเบาลงแล้วเนาะคือก่อนหน้านี้มีความตึงเครียดอะไรบางอย่างอยู่ถูกไหมแต่ตอน
เบาในนอกสนามนะแต่ในสนามเท่าเดิม
อ๋อโอเค
<laughs> ห่วยเหมือนเดิม
<laughs> ในสนามเท่าเดิม
โดนด่าเหมือนเดิม
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวเยอะไงว่าเปเช่สนใจอยากจะดึงตัวไปร่วมทีมเพราะเดี๋ยวเอ็มบัปเป้ก็จะย้ายออกจากเปเช่ละแต่ทีนี้เนี่ยมันมีแหล่งข่าวของเปเช่เขาเปิดเผยกับเดอะซันว่าเนี่ยจริงๆเปเช่ไม่ได้เคยสนใจจะเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดเลยเพราะจริงๆดูแล้วฟอร์มการเล่นเขาไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม อืม อืม
อันนี้พอจะมี
พระอมพระพูดไม่เชื่อเลย
ว่า
ก็ คุณจะไม่สนใจได้ไงประธานสโมสรคุณพูดออกจากปากเอง มีทางเดียวคือเอลิเก้ไม่ชอบพูดตามตรงนะ
โอ้ใช่เพราะประธานสโมสรเขาออกตัวแรงจะตายเขาชอบ
ประธานสโมสรเขาสัมภาษณ์เลยคุณเอามาจากไหนว่าไม่สนใจคุณเอาอะไรมาพูด
เออ
<laughs> เพราะว่านาเซอร์เอลคาไลพี่ให้สัมภาษณ์ exclusive เราบอกเอ้ยเด็กคนนี้มันเก่งนะผมตามดูอยู่
ใช่ว่าเขาชอบ ว่าเขาชอบ
แล้วสโมสรเปเชไม่ใช่ของ ประธานเป้ครับไม่ใช่ของเอลิเก้ครับของนาเซอร์ครับ
ค่ะ
<laughs> ถูกว่าแต่โอเคอยู่ที่ว่านาเซอร์เอลคาไลฟี่ไปคุยเอลิเก้แล้วบอกเฮ้ยเรามีเป้าหมายอื่นแล้วดูแรชฟอร์ดเดปีที่แล้วอาจจะชอบไง30ประตู
ปีนี้อาจจะไปเล็งคนอื่นแล้วอะไรอย่างงี้โอ้เพราะอยู่ดีๆช่วงหลังๆมีกระแสกับทางด้านของดีอาร์สอะ
ปีนี้เล่นอย่างนี้ใครจะชอบอ่ะ หลุยส์ดิอาซก็มาเข้ามา
หลุยดีอาร์สอะ เข้ามาเยอะเหมือนกัน
โอ้ยเอาตามตรงนะคุณผู้ชมคุณเป็นประธานสโมสรน่ะคุณก็ต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่าชอบใครไม่ดู
อืม
สมมติคุณเซ็นเข้ามาใช่ไหมแล้วคุณไปแทนใครแทนเอ็มบัปเป้เกิดแรชฟอร์ดไปแป๊กน่ะเอลคาลิฟี่ก็เละนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืมจริงใช่
เพราะเจ้าของทีมมีอีกฝั่งนึงก็คือแฟนบอลนะครับ
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ป่ะ
จะโดนวิจารณ์เละนะอ่ะส่วนอีกคนนึงเป็นเรื่องของวานวิซาก้าค่ะอันนี้ก็มีข่าวจากสื่อของอิตาลีบอกว่าทางอินเตอร์มิลานเองเนี่ยเตรียมทาบทามติดต่อวานวิซาก้าไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้
ครับ อ่า ครับ
นะคะเพราะว่าเอาไปเสริมทีมแทนทางด้านของเดนเซลดุมฟรีที่ยังไม่ต่อสัญญาใหม่นะคะแล้วก็จะหมดสัญญาในปี
อืม
2025 ทำให้ทางด้านของอินเตอร์เองก็คงจะต้องรีบปล่อยตัวเพราะไม่อยากปล่อยฟรีไงใช่ไหม
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยอินเตอร์เขาบอกว่าเตรียมที่จะตั้งข้อเสนอ 13 ล้านปอนด์
อืมถูกจัง
13 ล้านปอนด์เองเหรอ
ซื้อมา50
<laughs> ทำไมทำธุรกิจได้
สุดยอด
สุดยอดขนาดนี้
ก็ลิโอบอกว่าเอ็ดวูดเวิร์ดเดินไปเนี่ยคริสตัลพาเลซเอาปังตอมาเลย <laughs> สับเลยนี่ก็สับหมู
โอ้โห
<laughs> ไม่แต่คนบอก25ยังแพงเลยไปซื้อมา50
โอ้ยซื้อ50มีคนมาขอซื้อต่อ13 ล้าน
เจริญไหมล่ะชีวิต
น้ำตาไหล นี่นักบอลหรือรถราคารถจัง
EV <laughs> ลดราคาแบบ EV
ลดราคาเป็นรถตกรุ่นเลย
โอ้ตายแล้วไม่เป็นไร13ล้านเนี่ยยอมนะแต่สลับไง
โอ้โหไม่ไหว อ่า
ดุมฟี่มาดิ เราไปเพิ่มให้
ดุมฟี่มาโอเค
25ยังให้เลย <laughs> พูดตามตรง